สวัสดีค่ะ พบกับออมอีกเช่นเคยนะคะ ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงของชาวราศีเมษนะคะ ดวงความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภานะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ขออนุญาตเปิดพลังงานนะคะ ของผู้ที่เกิดในราศีเมษนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าราศีอะไรนะคะ การอ่านคำทำนายไพ่ในคลิปนี้นะคะ หมอออมใช้แบบตะวันออกนะคะ ศาสตร์ตะวันออก แต่ถ้าใครจะดูแบบศาสตร์ตะวันตกก็สามารถดูได้นะคะ เช่นกันนะคะ เรามาดูพลังงานก่อนนะคะว่า ผู้ที่เกิดราศีเมษพลังงานช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ หรือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างโอ The Star นะคะ พลังงานดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาคุณยังมีความหวังเสมอ คุณยังมีไฟมีฝัน มีกำลังใจที่จะเดินต่อนะคะ มีกำลังใจที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด มีกำลังใจที่จะลงทุนต่อนะคะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ The Star เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเยียวยาตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณสามารถ เขาเรียกว่าล้มแล้วลุกได้เสมอ ไปต่อเข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่อดทนเข้มแข็ง เป็นคนที่มีความหวัง เป็นคนที่ใจยีใจดีนะคะ ใจดีใจเย็น รักเพื่อนรักฝูง รักคนอื่น บางครั้งอาจจะรักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าเห็นใจคนอื่นมากเกินไปเนี่ย ระวังตัวเองจะเดือดร้อนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงิน คุณจะต้องปกปักรักษาเงินของคุณให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าใจดีเกินไปนะคะ เรื่องเงินหรือเรื่องการช่วยเหลือต่างๆ ระวังเราเราจะบาดเจ็บเอง แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่เจ็บแล้วไม่ค่อยจำนะคะ <laughs> The Star เยียวยาตัวเองตลอดนะคะ แต่ก็มองโลกในแง่ดีตลอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่ฟื้นตัวได้เร็วอะนะ พลังงานดีมากๆนะคะ นี่คือพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงนี้หรือว่าที่ผ่านมานะคะ เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่ดูแลตัวเองและคนอื่นได้ดีนะคะ แต่ตอนนี้ให้กลับมาดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักนะคะ พลังงานความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่าขอเริ่มต้นด้วยสถานะคนมีคู่นะคะ ความรักของคนมีคู่ สถานะหรือว่าพลังงานของคุณในเดือนกุมภาจะเป็นยังไง โอ้ The Empress นะคะ The Empress มีความสุขค่ะ คนรักของคุณจะดูแลอย่างดีนะ ได้เงินได้ทอง ได้ของมีค่า บางครั้งคุณจะได้ออกเที่ยวด้วยนะคะ จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวในที่ที่คุณอยากไป โอ้คนรักดูแล สายเปย์ค่ะ ตามใจ นะคะ The Tower คุณอาจจะได้เดินทางไปไหนสักที่แบบกระทันหันก็ได้ นะคะ ระวังการมีปากมีเสียงเนาะ ระวังความขัดแย้ง หรืออะไรที่มันไม่ลงรอยกัน แต่ว่าเป็นความที่เป็นคนรักกัน บางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมานานแล้ว มันก็จะเป็นแค่แบบ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ จุกจิกกวนใจ แต่มันเหมือนแบบเป็นมาเรื่อยๆ แต่ว่าจะมีคนยอมนะคะ น่าจะเป็นคนรักของคุณที่ยอม หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณอาจจะยอมนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ได้ประโยชน์อะถ้าจะเถียงกัน เห็นไหมคะ Strength นะ คุณผู้หญิงจะถูกผู้ชาย จะถูกคนรักของคุณเนี่ย เปย์หนักมาก ตามใจหนักมาก ยอมทุกอย่าง เห็นไหม ทะเลาะกันก็ยอมนะคะ คุณจะเอาอะไรก็ยอม กุมภาพันธ์นี้คุณได้ของขวัญจากคนรักของคุณแน่นอน นะคะ โอ้ย มันจริงๆนะคะ พลังงาน หกไม้เท้านะคะ คุณทำอะไรคุณก็ชนะหมดแหละ คือเดือนกุมภาเนี่ยค่ะ เดือนเนี้ย เขาจะเอาใจคุณนะคะ ดูแลคุณอย่างดี พาคุณท่องเที่ยว อยากไปไหนให้บอกนะคะ แค่คุณเป็นคนน่ารักอ่อนหวาน คุณเป็นคนใจดีใจเย็น คุณเป็นแค่เป็นคนที่เข้าใจเขา เขาให้ทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยจะได้ไปเที่ยวปุ๊บปั๊บนะ หรือว่าจะมีของเซอร์ไพรส์ จะมีของขวัญของฝาก หรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะทำให้คุณประหลาดใจ ประหลาดใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เป็นหน้าไพ่ที่ดีมากๆค่ะ เป็นหน้าไพ่แห่งความสุข เป็นหน้าไพ่แห่งการยินยอมนะคะ ยินยอม มอบกายถวายชีวิตให้กับคุณเลยนะคะ โห เป็นพลังงานที่ใหญ่มากๆ ใหญ่และทรงพลังมาก คุณใหญ่ที่สุดในบ้านนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นผู้ผู้หญิงที่ครองใจสามีนะคะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ยอมคุณคนเดียว นะคะ บางครั้งเขาอาจจะพูดจาไม่ดี หรือเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่อ่อนหวาน แต่รักมากนะคะ รักคุณมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายดูได้นะคะ สลับกันได้ โอ้แค่ Strength กับ The Emperor นี่ก็ สุดๆแล้วค่ะ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่ยอม ยอมให้คุณทุกอย่างนะคะ เตรียมรับของขวัญของฝากนะคะ ของกำนัลจากแฟนหรือว่าคนรักของคุณได้เลยนะคะ ในเดือนนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนโสดบ้างนะคะ ความรักของ คนโสดในเดือนกุมภาเอ้ยใช่ค่ะ ความรักของชาวราศีเมษในเดือนกุมภานะคะ กุมภาพันธ์นี้ความรักคนโสด จะโสดต่อไหมนะคะ เก้าดาบ จัติก โอ้โห Ace of Swords นะคะ หนึ่งดาบ The Sun The Sun นะคะ ความรักของคนโสด เจ็ดดาบนะคะ ห้าไม้เท้า มันเป็นอะไรที่ คนโสดก็ยังอาจจะยังโสดต่อไปนะคะ คนที่เข้ามา ก็ไม่ใช่สเปค ไม่ใช่คนที่คุณ ตั้ง ตั้งสเปคไว้นะคะ หรือว่ามันยังไม่โดนใจนะคะ ฉะนั้นคุณก็จะมีความสุขกับตัวเอง คุณจะสวยๆโสดๆหล่อๆโสดๆต่อไป มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่ถามว่าอยากมีความรักไหม ในกรณีนี้ ส่วนมากก็ คนส่วนใหญ่นะคะ ที่โสดในราศีนี้ก็อยากมีความรัก แต่ก็ เรื่องงานก็ยังยุ่งอยู่นะคะ เรื่องอะไรหลายๆอย่างก็ยังยังต้องจัดการอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ ขอโสดดีกว่านะคะ The Sun โสดยังมีความสุข โสดแบบสวยๆหล่อๆนะคะ โสดแบบอิสระ แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้นะคะ คนโสดก็ยังอยากมีใครอยู่นะ อยากมีใคร คือก่อนหน้านี้ คนโสดที่เคยมีคู่มาก่อนนะคะ เคยมีคนรักมาก่อน อาจจะยังไม่ได้ความรักเหมือนที่ตัวเองต้องการเนาะ ยังมีความรักในความฝัน ยังมีความรักที่ในใจที่คุณปรารถนาอยู่ บางคนให้มากกว่ารับ ฉะนั้นก็ปรารถนาว่าถ้าเจอคนนี้หรือคนต่อไปเนี่ยนะคะ คุณก็อยากได้รับความยุติธรรมในความรักบ้างนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ สวยๆโสดๆนะคะ อย่างที่บอกหล่อโสด มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ฉะนั้นคนโสดก็ยังโสดต่อไปนะคะ มีความสุขในชีวิตนะ พยายามอย่าคิดเยอะคิดมากนะคะ เรื่องงานเรื่องการ อะไรที่มันปล่อยไปได้ก็ก็ไปปล่อยผ่านๆนะคะ ระวังการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือกับเพื่อนรอบตัวนะคะ แล้วก็ ถ้ามันไม่เกี่ยวกับความรักนะ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์รอบตัวเรานี่แหละ อาจจะมีคน คิดไม่ดี อาจจะมีคนคอยกลั่นแกล้ง หรือว่า ใส่ความนะคะ สำหรับคนโสด มันจะเกี่ยวกับการงาน ฉะนั้นกลับมามีความสุขให้กับตัวเองนะคะ อะไรปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่าน เนี่ย ถ้าคุณไม่กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ทำสมาธิหรือว่าไม่เคลียร์พลังงานเนี่ย คุณจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเก้าดาบ หนึ่งดาบขึ้นมาบอกว่าให้คุณมีสตินะคะ ให้มีสติ ในการใช้ชีวิต เพราะว่ามันจะมีเรื่องมาให้คุณคิดเสมอๆ ถึงแม้คุณมีคนรักหรือว่ามีแฟนในช่วงเนี้ย หรือว่าช่วงระยะเวลาอันใกล้เนี่ย ถ้าคุณไม่เคลียร์ คุณก็จะก็จะมีปากเสียงกับคนรักของคุณนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างไม่ลงรอยกัน ฉะนั้นช่วงนี้ในระหว่างที่คุณโสดๆเนี่ยนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปเคลียร์พลังงาน ไปให้อภัยคนเก่า ให้อภัยตัวเอง ในสิ่งที่คิดว่าตัวเองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้ไปเคลียร์พลังงานก่อน แล้วคุณจะได้คนรักแบบที่คุณปรารถนา คนรักแบบที่คุณรอคอยนะคะ ไม่งั้นก็จะมาแบบ แบบเดิมที่คุณเคยเจอนะคะ ฉะนั้น ไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือไปทำบุญ หรือถ้าคุณไม่ใช่ศาสนาพุทธหรืออะไรก็คือ อ่า ทำแบบที่คุณเชื่อแล้วทำแล้วสบายใจนะคะ หรือว่า นับถือศาสนาอะไรก็ให้ไปทำตาม แบบที่ความเชื่อของคุณได้นะคะ การเรียนโยคะ การฝึกโยคะ การอ่านหนังสือ การดูหนังฟังเพลง การผ่อนคลาย ผ่อนคลายนะคะ มันจะทำให้ คุณมีความคิดโล่งขึ้น ชัดเจนขึ้น เวลาคิดอะไรทำอะไรนะคะ มันจะชัด มันจะคม ฉะนั้น ใช้เวลาที่คุณโสดเนี่ย เคลียร์ตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วชีวิตคุณจะดีมากๆ แล้วคู่คนที่คุณคู่ควร คนที่เป็นคู่ของคุณ คุณจะได้เจอนะคะ มีคนฝันไว้นะคะว่า มีคนตั้งสเปคไว้ ถ้าคุณทำพลังงานให้มีความสุข ให้มีแบบ energy ที่ดีนะคะ The Sun เนี่ย ยังไงก็มา ยังไงก็ได้แน่นอนตามที่คุณปรารถนานะคะ เพราะ Eight of Swords เนี่ย คุณมีเป้าหมาย คุณมีสเปค คุณมี มันมีตั้งธงไว้ในใจอะนะคะ แต่ยังไม่เจอ ฉะนั้นคุณก็ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ พัฒนาโดยเฉพาะทางด้านอารมณ์ เพราะดาบขึ้นเยอะมาก ดาบคืออารมณ์นะคะ ให้คุณไปนิ่งๆ ให้คุณไปให้มีความสุขอะค่ะ อะไรมากระทบก็พยายามปล่อยมันออกไปให้เร็ว นะคะ อย่าไปเก็บ เพราะถ้าเก็บมันจะยุ่งเหยิง พอความคิดยุ่งเหยิง ชีวิตมันก็จะยุ่งเหยิงตามความคิดเราไปด้วยนะคะ นี่คือสถานการณ์ความรักของชาวราศีเมษในเดือนกุมภานะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูของ ชาวราศีเมษสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนกุมภา จะมีสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ อุ๊ย เข้ามาสองอัน โอ้ย จะมี จะมีสิ่งที่ทำให้คุณประหลาดใจนะคะ The Magician ห้าถ้วย อย่าเศร้าไปเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่ชัดเจนนะ มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ แต่ว่า เขาจะทำให้คุณมีความสุขนะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญ คุณคือคนพิเศษ บางครั้งบางคนนะคะ อาจจะยังเปิดเผยไม่ได้ อาจจะด้วยหนึ่งสถานะที่แตกต่างกัน สถานะทางสังคม หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่พร้อม หรือตัวเขาเองที่ยังปฏิบัติอะไรอยู่แล้วยังไม่สำเร็จนะคะ ฉะนั้น อย่าเพิ่งนอยว่าทำไมมันยังไม่ชัดเจนนะคะ เขากำลังปฏิบัติภารกิจอะไรอยู่นะ มีแนวโน้มนะคะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น เห็นไหม อย่ารู้สึกว่าเศร้านะคะ อย่ารู้สึกว่าเศร้า ถ้าสมมติว่าคุณโสดเขาโสดนะ ไม่ต้องเศร้านะคะ เนี่ยมันมีความชัดเจนขึ้นมา หนึ่งดาบหกไม้เท้าได้ The Magician นะคะ คนที่เป็นคู่กันจริงๆอ่ะ มันมี เขาเรียกว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปแบบชัดเจน หรือบางคนนะคะ จะมีความชัดเจนในสถานะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ ชัดเจนมากๆ แล้วเขาก็ไม่มีใครด้วยนะคะ เขามีคุณ เขามีคุณนะคะ อ่า และสถานะที่รักสามเศร้าล่ะ รักสามเศร้ารักสามคน อันนี้ขออภัยที่ต้องดูให้นะคะ เพราะว่า เวลา มีลูกดวงมาเขาก็จะถามเกี่ยวกับถ้าเรื่องความรักก็ก็จะ ถาม ถ้าเป็นสถานะสองสามคนนะคะ ก็ยังมีความคลุมเครือแล้วก็อาจจะมีความทุกข์ใจ อยู่นะคะ เราอาจจะคิดเยอะคิดหนักคิดมาก ถ้ามัน toxic มากก็ให้คุณพิจารณาเอานะคะ แต่สำหรับคนที่ แต่สำหรับคนที่ โสดทั้งคู่เนี่ย แนวโน้มจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็จะชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะ The Magician อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อถึงเวลา มันจะถึงเวลาค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาอาจจะติดภารกิจอะไรสักอย่างที่ทำจะที่จะต้องทำให้สำเร็จนะคะ และมันจะสำเร็จและเมื่อนั้นแหละ เขาจะสามารถที่จะเปิดเผยได้ อาจจะเกี่ยวกับครอบครัว อาจจะเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือสถานะทางการงานที่เขาทำอยู่ที่ยัง ไม่สามารถเปิดเผยได้เนาะ นี่คือพลังงานของความรักของชาวราศีเมษนะคะ เตรียมรับของขวัญของฝากหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะ กับคู่รักคนรักของคุณเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นะคะ คนคนนี้อาจจะไม่ค่อยพูดค่อยจาก็ได้ อาจจะปิดเป็นคนปลีกวิเวก อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคนบุก เป็นคนลุย บางคนเป็น อ่า มียศมีตำแหน่ง มีหน้าที่การงาน เป็นระดับ หัวหน้านะคะ เนี่ยเก่งทุกด้านเลย โดยเฉพาะการสื่อสาร การพูด การเจรจา พูดจาดี พูดอะไรใครก็เชื่อ คนคนนี้นะคะ วาจาประกาศสิทธิ์ด้วย เซนส์แรงด้วยนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาตั้งสอง สองใบนะคะ ฉะนั้น ขอให้คุณ เชื่อมต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ ถ้าคนใช่ถึงแม้มันจะเป็นความคลุมเครือ แต่คุณจะรู้เลยว่า เออ คุณก็รู้ในใจว่าเขาชัดเจนนะ เขาทำอะไรชัดเจนมากนะคะ แค่ไม่บอก <laughs> แค่ไม่บอกเขาอาจจะเป็นฤาษีเขาอาจจะเป็นคนที่แบบปฏิบัติธรรมเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่ไม่อยากพบเจอกับคนอื่น เป็นคนไม่อยากพูดมากอะไรเงี้ย ให้ให้ดูการแสดงของเขานะคะ เขาจะดูแลคุณอย่างดี นะคะ และเขาจะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงมากคนคนนี้นะคะ ในในสถา ในสถานะไม่ชัดเจนนะของชาวราศีเมษ เนี่ยค่ะ ขอให้รับแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ รอรับของขวัญของฝาก รอเดินทางไปเที่ยวกับคนรักของคุณได้เลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังค่ะ มีความมั่งคั่งร่ำรวย พบเจอคู่ครองคนรักที่เข้ามาส่งเสริมในทุกๆด้านของชีวิตของคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ